เฮ็ดไปเลยครับสูตรแบบใด
เออ
อาหารไม่มีตายตัวครับ
กำลัง ได้เลยอ่ะ
เฮ็ดกินได้ขายได้ให้ลูกให้เต้ากินได้ถือว่าโอเคแล้ว เอาลูกล้วนก่อน
เนี่ยเรียกปากว่าไง
เออ อยากกิน
อยากกินเป็ดบ่
อืม
แล้วก็ที่
กินดิบเลยปะ
เอาเนื้อช่วงหน้าอกเป็ด ช่วงหน้าอกเป็ด
อืมมันมีได้เนื้ออะไรทั่วน่ะเออตอนแบบไงเลย
นี่เห็นบ่
โอ้โห
อืมสุดยอด
สูตรนี้สิบ่
อือหือ
สิบ่สับ สูตรเป็ดลาบเป็ดสูตรนี้จะไม่สับให้ละเอียด
อ๋อ
อืม เป็นตอนตอนลงเลยเนาะ
ลาบแบบสมัยก่อน
อ๋อ
อืม ลาบเป็ดโบราณ
เป็ดโบราณ
อืม
เป็ดโบราณเลย คั่ว
สุดยอดเลย
อย่าคั่ว
สุดยอดเลย
อย่าคั่วให้ให้จนสุกมันสิหยาบ
อืม
คั่วให้เนื้อมันสุกพอดีอย่าคั่วนาน
โอเคป่ะ
เออ
จำไม่ได้
จ้ะ
มันมันละลายเนาะ
อืม
แซ่บอยู่บางดาบเป็ดเลย
อืม
อืม
นี่มองนี่ละ เนื้อติดมันมันเนี่ยทั้งเนื้อทั้งมันทั้งสุดยอด
นี่หอมเนาะ
อืม
แห้งไปถือกันกับน้ำมันมะพร้าวแห้งหอม
สุดยอดเลย
เราจะกินมาแล้ว
โอ้
ได้กินมื้อเช้าพร้อมตัวนี้เห็นมันได้ยักสองมื้อ
ทำยังไง ลาบเป็ดยังไงบ่ให้มันเหม็นสาบบ่ให้มันคาว
อืมอืม ให้ไหนพอ
เทียมใส่
อื
โอ
ม้
จะได้สูตรมาตั้งแต่ แถวบ้านไผ่เมืองพ้น
เออ
อีกเลยบอกบ้านไผ่เมืองพ้นอีกเลย
โอ้ยใจเถอะ
เออไม่ได้แนวดีๆเนาะ
อืม
เอาแค่พอสุกพอ
อืม
อยากให้หอม
หอมแข
เจียวเจียวหอมใส่จักหน่อย
ก โอ้
อืม
เจอหอมแขก จำเป็นเพราะว่าต้องเป็นหอมแขก
ว่าจำเป็นหอมได้ก็ได้
โอ
หอมแดงเฮาก็ได้หอมแดงบ้านเฮา
้
มันจะลดการเหม็นสาบของเป็ด
อืม
เยี่ยมเลยค่ะพี่น้องจำไว้นะคะ
มันจะเฮ็ดบ่ให้เป็ดไม่กิน
จ้ะ
อืม
รับณปัจจุบันนี้เป็ดมันบ่ไม่กินอยู่แล้วล่ะ
อืม เลี่ยงดีกรรมวิธีการ กระบวนการการเฮ็ดฮอดมือผู้บริโภคนี่เขาเฮ็ดมาสะอาดแล้วเนาะ
ได้
อืม
เรียบร้อย ต่อไปก็เอา เนื้อเป็ดที่ต้ม
ใจเย็นนะหิวข้าวบ่อืม
อยากเจียวอะไร
ต้มไว้แล้ว
อ๋อ อืม อีกส่วนหนึ่งต้มไปแล้วเอาไม่ให้ในมันต่อไปพอ
เนื้อเป็ดที่ต้มไปแล้วเขาก็มาซอยใส่
อื
โอ้
ม พอลงกระทะน้ำกันน้ำมูมันน่ะบ่อืม
ซอยลงกระทะเลย มันห้อนนะสุกมันห้อนนะ
เบิ่ง
อืมระวังมือนะพ่อ
เบิ่งมันเป็ดมันกำลังแตกแล้วโอ้หอมเป็นตาแซ่บครับ
โอ้ โอ
เอาแบ้บพอดีคำเลย
อืม
โอ้
เอาสิแล้วพ่อ
มันแตกออกเป็นแสบเลยเนาะ
เอาแบบคำโตๆไปเลย
โอ้แต่แสบ ไปเลยไปเลยกับบวยมันจะใหญ่ใหญ่
อืมมันเป็นขั้นอยากขั้นกิน
โอ้
ลาบเป็ด เชอรี่
ชื่อเป็ดมันบอกเท่ดี
แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาปรุงเลย
ขั้นมัน เออ
ขาดใส่
เออ นั่งได้กัน
อืม
ปรุงไปแล้ว
ขาดเพราะอะไร
ป้
ปรุงแบบ
คือปลาแดกเลยละ
าตัวเด็ดตัวเดิม
รสลาบ อืม
มันนัว
โอ้ยไปกินปลาแดกกับอืม
ใส่ได้ทุกเมนูเลย
ไปกินปลาแดกกับหอมแล้วพ่อ
ขาดบ่ได้ของแซ่บ
อ้าวข้าวคั่วนะคะ
เพิ่มกลิ่นหอมค่ะนี่สุดยอดเลย
คั่วลงไป
แล้วก็คั่ว พอสิใส่ที่หลังใส่ก่อนว่ามีผิดกับที่กา
อืม
อืมกติกา
ลาบเป็ด ขาดอะไรคือพริกป่น
พี่ควรนะคะพี่น้อง
พริกป่น พริกกะเหรี่ยง
อืม ชูรสลงไป
ลงไป
โคเล่มาเนี่ยให้น้ำซุป
ใส่
เหยาะน้ำซุปจังหน่อย
บูนี่มันน้ำซุปเมาบัด
น้ำซุปที่เขาต้มไว้
น้ำสต๊อกเป็ดเออน้ำสต๊อกเป็ด
โอ้ น้ำสต๊อกเป็ดค่ะพี่น้อง ไปเลย
ยอดเลยอู้หอม
ขาดยังบูว่า
ค่ะนะพ่อ
มะนาว
บักนาวดู
มะนาว แล้วก็ต้นหอมเพื่อเพิ่มสีสัน
มือ
เออ
จวด
น้ำ
สุดยอดเลยพ่อ
ลงไปเลย
บักนาวหลายครั้งเนาะ อืมหอมค่ะ
อืม
โคตรหอมเลย
กินบักนาวกินกับขัวพี่น้องเอ้ย
เข้ากันค่ะค่ะ
หอม
สุดยอด
หิวเขา
กิน
เลย
แห้ง
ข้าวคั่วลาบนัวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อสิบอกอีกสูตรหนึ่ง
จ้ะ
ตะไคร้
อืมตะไคร้ซอย
ตะไคร้ก็เอาเงามันได้เอาโคนเอาโคนอ่อนๆมัน
จ้ะ
อ๋อ
อืม
ทีแล้วก็กินไปแบบ
สับละเอียด
จ้ะ
สับละเอียด
อันนี้เพื่อเพื่อยังพอกินเพื่อกินหอม
กลิ่นหอม
โอ
อืม้
น่าแซ่บค่ะ
ลาบเป็ดอันนี้คือเคล็ดลับ
แล้วก็
ที่เขาขายกัน
หอมเลย อืมน่าแซ่บค่ะ
จานไม่ใส่
อืมค่ะ อร่อย
รู้สึกว่า
แซ่บกับแซ่บหัวก็ออก
ผัดเข้ม
อาจนวดจักหน่อย
อืมเอาละพ่อ
อาหารอีสานทำมาต้องนวดเลย
แม่ตอนนวดเลย
กินกับเขาได้
เออกินกับข้าวนี่พอดีเลยดอก
อืม เอาข้าวเหนียวคุยเลยพ่อ
เออ ตุยคำโตโต
มันหอมไปเลย
โอ
เอาที่ว่ามันสุก้ผักมันสลบนี่ก็แล้วแต่ แต่ที่เดียว
อันนี้ติดท้ายนะพ่อ
สุดท้ายด้วยหอม
อืม เพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติ
จบบาน อืมแซ่บๆนะคะพี่ค่ะ
ภาษาที่กับเข่าคือ
น้ำลายยังเลยไหมล่ะ
โอ้ขอโทษ นิ้วเขา
ลาบเป็ดครับสูตรน้องพ่อละเอียด
แซ่บๆค่ะ
ทานน้ำกันนะค
นี่แหละครับก็เห็ด
เยี่ยมเยี่ยม
ะ
ขายอยู่
เยี่ยม
มักแบบใดเห็ดไปเลยครับสูตรแบบใด
เออเออ
จ้ะ
อาหารไม่มีตายตัวครับ
เครื่อง ได้เลยอ่ะ
เฮ็ดกินได้ขายได้ให้ลูกให้เต้ากินได้ถือว่าโอเคแล้ว
อืม โอ้โอ้ย
เอาลูกเอาไปกินเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะแต่แซ่บแล้วค่ะ
ลาบเป็ด